คริสต์มาสถุงเขียว Rolex นี่เอง มาดูกันว่าวันนี้ Rolex ที่เราซื้อเป็นรุ่นไหนนะคะ วันที่เราซื้อคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามาก็คือเป็นบุ๊กของ Rolex ซึ่งบอกรุ่นต่างๆ A Legend นี่ อันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้กำลังฮิต โอ พี คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนที่ได้ Rolex อันนี้เข้ามาเนี่ย จริงๆตั้งใจจะไปหาซื้อคู่กับแฟนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัว โอ พี หน้าปัด ตอนแรกมองเอาไว้ก็คือเป็น โอ พี ปัดเขียวเลย แต่ว่าตอนหลังพอดูไปดูมาก็เริ่มอยากได้เป็นปัดฟ้าแทนแล้วนะคะ ก็คือเป็นสี Tiffany Blue แล้วก็เข้าไปถามในช็อปไปลงชื่อไว้ก็แต่ดูทรงแล้วก็เหมือนว่าน่าจะนานมากถ้าเรายังไม่มียอด เราก็เลยพยายามเข้าไปในช็อปเรื่อยๆนะคะ ก็ลองไปถามเขาว่าเออมันถึงคิวเราแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังดูไม่มีแววเลยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเล่มแรกที่เขาให้มาพร้อมกับถุงอันนี้ อันที่สองก็เป็นอีกแล้วนะคะ ก็เป็น booklet ของ Rolex อีกแล้วเล่มนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นบอกรุ่นต่างๆของก็คือเขาก็จะเน้นว่าปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะมันมีรุ่นอะไรยังไงบ้างนะคะ Rolex อันนี้สีนี้ก็เห็นในช็อปเหมือนกัน หน้าปัดเป็นสีม่วง สวยเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ที่ที่ไทยอาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็คือมันไม่ค่อยมีของ โดยเฉพาะแบบหน้าปัดเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มี Datejust เองอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่ว่าปกติที่คนบอกว่าเออถ้าไปเจอในช็อปอะก็ก็เจอได้ง่าย ที่หายากก็จะเป็นพวกรุ่นสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ในประเทศไทยอะ ก็แทบจะไม่มีของโชว์เลยอะค่ะ เอ๊ะอันนี้สีคล้ายๆของอันนี้ คล้ายๆ ตอนนี้กำลังฮิตพวกสีพาสเทลเนาะ นี่ อันนี้ก็คือสีที่บอกก็คือ Olive Green ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คือรุ่นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ขนาดของหน้าปัดในสาย เอ่อ Datejust อะเขาจะปรับจาก เอ่อ ยี่สิบหก มาเป็น ยี่สิบแปด แล้วก็จะเริ่มมีเป็นหน้าปัดใหญ่ๆ เป็นแบบ สามสิบหก สี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ก็จะแบบเขาก็จะบอกรุ่นต่างๆ สีต่างๆ เปิดให้ดูเร็วๆ นี่ อันนี้คือจริงๆแล้วเราอยากได้เพื่อจะไปจองสีนี้เลย ที่ไปลงชื่อไว้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้สักทีนะคะ เนี่ยคือตอนปีเนี้ยค่ะ คือไอตัว Oyster Perpetual เนี่ย ไซส์มันก็จะมีไซส์ออกมา ยี่สิบแปด สีตามนี้เลย แล้วก็มีไซส์ สามสิบเอ็ด แล้วก็สีที่เราอยากได้อะค่ะ ก็คือเป็นสีที่จองไว้ก็จะเป็นหน้าปัดขนาด อันนี้ก็คือหน้าปัดขนาด สามสิบสี่ แต่เราจองไว้คือหน้าปัด สามสิบหก อืม ก็มีสีเหลืองสวยเหมือนกัน อันนี้คือหน้าปัดที่จองเอาไว้นะคะ สามสิบหก แล้วก็ของแฟนก็เป็นจะเป็นขนาด สี่สิบเอ็ด แต่อยากจะเอาเป็นสีเดียวกัน นี่ ตอนแรกคือตั้งใจจะเอาสีเขียว แต่ปรากฏไปไปมาๆดูแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้าแทน อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัวนี้ นี่ จึ๊บ ค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราได้อะไร ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ซื้อที่ เอ่อ Central World นะคะ ของตัวแทนสีชัย เพราะว่าตอนที่ไปพารากอนน่ะ เห็นตัวเกือบจะจะได้เสียตังค์แล้ว แต่ว่าก็ยังแบบยังไม่ได้ถูกใจมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นตัวใบเสร็จ มาแล้ว นี่กล่องก็จะมีเป็นเขียนไว้ว่าเป็นรุ่นนะคะ รู้สึก แล้วก็จะเป็นธรรมดาเลยก็จะเป็นเหมือนเป็นชั้นกระดาษสองชั้น กระดาษแรกนี้ก็กระดาษธรรมดา แบบเป็น เอ สี่ แข็งๆหน่อยอะค่ะ แต่อันเนี้ยก็จะเป็นสีคล้ายๆไข่ไก่ แล้วก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ของ Rolex แบบอ่อนๆ แต่ว่าจะแบบพิมพ์นูนขึ้นมานิดๆ โอเค มาเปิดกล่องกัน ต้องบอกว่าจริงๆ คือแอบ unbox ไปแล้วแหละ เฮ้อ อันนี้ก็มาลอง unbox อีกทีจริงๆเลยจำไม่ได้ว่าจริงๆ ตอนที่ช็อปแพ็คมาเป็นวางไว้ในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็เนี่ยในในเนี้ยก็จะมีตัวแบบ เออเป็นคู่มือ แล้วก็เนี่ยสัญลักษณ์ว่าใช้ยังไงไขลานยังไง เก็บชั่วโมงได้นานเท่าไหร่ การล็อกของสายทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกวิธีการใช้ after sale service ซึ่งอันนี้ก็คือเราสามารถไปทำความสะอาดได้ที่ช็อปได้ตลอดอายุการใช้งาน แต่ว่าเฉพาะข้างนอกนะคะ ตัวถ้าข้างในก็จะต้องมีการแบบอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่ม นี่สวยมากแค่กล่อง นี่มาเปิดดูกันดีกว่าชื่ออันนี้เราก็มันเป็นผ้า เป็นผ้าแบบธรรมดาธรรมดาแบบคล้ายๆเช็ดแว่น แล้วก็จริงๆตัวผ้าก็ไม่ได้เนียบเท่าไหร่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าเนี่ยบางทีแบบตัดขาดขาดเกินเกินหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมคะ ผ้ามันก็ทำเนี่ยแหว่งแหว่ง <laughs> เนาะก็ธรรมดาก็มันเป็นผ้าธรรมดาในการเช็ด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อโลโก้ของตัว Rolex ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว สมัยก่อนรู้สึกว่าจะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีแท็กราคาให้มาเรียบร้อยเลย ก็คือเขามีอะไรมาหน้าช็อปเขาก็ให้เราแบบนั้น ตอนนี้ก็คือ policy ของ Rolex คือตอนเราซื้ออะเราจะต้องมีการตัดสายเลย แล้วก็เขาจะลอกพลาสติกออกให้เราเลย เพราะว่าเขาน่าจะกันกันกลัวเราเอาไปขายอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดาก็เป็นกรอบพลาสติกที่เป็นตัวหุ้มมากับเอ่อล้อมเพชรเนาะ นี่คือตอนที่เห็นก็คือถูกใจมาก เพราะรู้สึกว่ามันแบบเป็นโมเดลที่ไม่เหมือนใครนะ เออสีก็คือเป็นสี mint green ก็คือตอนที่เห็นในช็อปอะไม่เป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกจริงๆนะว่าหัวใจมันเต้นตึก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 แล้วรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะต้องกลับไปอยู่กับเราแล้วแหละ ตอนที่เข้าไปคือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ คือยังไม่เคยเข้าช็อปที่ Central World คืออย่างที่แจ้งว่าตอนแรกก็คือเราเช่าแต่ช็อปพารากอนไปลงชื่อจะเอาแต่ โอ พี แล้ววันนั้นก็เข้าไปเอ้ย Central World มีด้วยเหรอ มี Authorized Dealer ของ Rolex ด้วย แล้วก็เข้าไปเล่นๆ อารมณ์แบบ ก็ยังจะไปลงชื่อ โอ พี นั่นแหละแล้วไปลองดูว่าเออมี โอ พี เข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเห็นอันเนี้ยมันถูกตั้งอยู่ในเอ่อในกระจกที่ร้านน่ะข้างใน แล้วก็ถูกวางโชว์เอาไว้ในกระจกแบบที่เขาแยกต่างหากเลยอะไม่ได้แบบอยู่ในกระจกแบบที่วางหลายๆนาฬิกานี่ก็คือจะถูกวางอยู่เรือนเดียว รู้สึกเฮ้ยมันเด่นมากเลย แล้วก็แบบเออทางพนักงานอ่ะเขาก็แจ้งว่าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่น discontinue แล้วนะ มันเป็นโมเดลปี สองพันสิบหก แล้วก็ตอนนั้นก็แบบคือฟังแล้วก็แบบเออเฮ้ยมันจะ discontinue แล้วสีมันไม่เหมือนใครดี รู้สึกว่าไปช็อปอื่น อื่นที่เห็นมันก็จะเป็นสีหน้าปัดมุก หน้าปัดขาว หน้าปัดดำ หน้าปัดเออแบบเงินธรรมดา อ่ะ อันนี้นะคะ ถัดมาก็คือ มาดูตัวเรือน อันนี้ก็คือตั้ง มันก็จะมีวันที่ที่ตั้งได้ แล้วก็เป็นสลักเพชรรอบรอบตัวเรือนนะคะ แล้วก็ทั้งข้างในข้างนอก ข้างหลังก็ธรรมดา ก็มันรู้สึกว่าจะเป็นพลาสติกเดียวที่ช็อปยังไม่เอาออก ก็คือด้านหลังเห็นไหมว่ามันจะมียังมีเสียวเขียวๆอยู่อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวลองมาใส่ดู ใส่แล้ว อารมณ์มันก็เรารู้สึกว่าเราเป็นคนข้อมือเล็กเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าพอใส่อารมณ์เนี้ย แล้วด้วยด้วยที่พอถ้ามันเป็นหน้าปัดล้อมเพชรอะ เวลาถ้ามันใหญ่เกินไปมันดูไม่ค่อยสวย อันนี้คือแค่แค่ในวิวมุมมองของตัวเองเนาะ แต่ว่าก็ยังอยากได้ โอ พี ในไซส์ สามสิบหก อยู่ แต่อันนี้ก็คือเลือกไซส์ ยี่สิบแปด เพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเน้นเป็นแบบแกน luxury มากกว่า เพราะเป็นตัวล้อมเพชร นี่เมื่อกี้คือตอนใส่เข้าไปมันจะมีเสียงเวลาตอนที่เอาออกก็คือเอามือรองตรงนี้ แล้วก็แค่ คลึกมานิดนึงมันก็เปิดออกมาแล้วอะค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ใส่ก็คือ นี่ก็จะมีเสียงนิดนึงว่ามันกรึกเข้าไปแล้ว เป็นอารมณ์แบบนี้ตอนใส่สวย อืมสวยจริงๆนะคะ เห็นไหมดูข้างๆกระจกก็คือจะเห็นคำว่า Rolex ถูกแบบยิงเลเซอร์ชัดเลย สวยมาก นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้มาจากช็อป Rolex นะคะ ก็มีนามบัตรของเซลล์ด้วย นี่นะคะ บ๊ายบาย นี่ดีใจมากๆเลยได้มาเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบที่ทำงานมาก็คุ้มกับความเหนื่อยแหละ เพื่อสิ่งนี้ เย้ อ๋อ แล้วก็ลืมไปว่าเราก็พอวันที่เราซื้ออย่างที่บอกว่าพอไม่ได้ทำการบ้านเนาะ ตอนที่เดินไปซื้อช็อปก็แบบเออเห็นถูกใจก็เลยซื้อมา แล้วพอกลับมาบ้านก็มาดูที่เขารีวิว YouTube ว่าเฮ้ย ปกติเขาจะต้องเหมือนมีซองสำหรับแบบให้ใส่เวลาเราแบบไปเดินทางหรืออะไรอย่างนี้ เราก็เลยโทรไปถามช็อปว่าเนี่ยพี่มีไม่ไม่ได้เราไม่ได้ซองมานะ แบบช่วยแบบเอาซองมาให้ด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปเอาปรากฏเขาบอกว่าช่วงเนี้ยแบบ Rolex ทาง Rolex เองอ่ะของบริษัทแม่เลยเลิกผลิตทำตัว Travel Set แล้ว เออเหมือนกับว่าแบบแล้วก็อาจจะเป็นช่วงโควิดหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเลิกไปตลอดแล้ว ทีนี้เราก็เลยตรึด เข้าไป Shopee เลยค่ะ ไปซื้อซองมาเป็นสีเขียวเหมือนกัน เพื่อที่ว่าเพราะว่ามันสะดวกจริงๆ เวลาถ้าเราแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือออกไปข้างนอกเวลาเราใส่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องอยากแบบเออเวลาเราไปอาบน้ำเราไปพกพาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้พกพาใส่กระเป๋าได้มันจะได้ไม่เป็นรอยก็นี่ไปซื้อมา Shopee ร้อยกว่าบาทก็เวลาถ้าถ้าจะเก็บก็จะแค่แบบเก็บก็นี่เลยก็ มันก็จะมีแบบอันนี้ไว้สำหรับตัวเรือนล็อกไว้ แล้วก็ใส่ซองเข้าไป จะได้เหมือนกันรอยกันอะไร ธรรมดา ก็คือจริงๆแล้วปกติถ้าแต่ก่อนอะเข้าใจว่ามันจะต้องมีซองนี้ให้ แล้วก็มีแบบโลโก้ Rolex ตอนนี้ก็คือเขาว่านะว่ามันบริษัทแม่เขาไม่ได้ผลิตแล้วก็เลยไปซื้อ Shopee น่าจะประมาณราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชม แล้วก็จริงๆอยากจะเก็บเป็น moment ว่าโอเคเราซื้อนาฬิกาน่าจะเป็นเรือนที่แพงที่สุดที่เคยซื้อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ลืมเพราะว่ามันจะมีของอยู่ข้างในตัวกล่องตรงนี้คือเปิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ตึ๊บ มันก็จะมีเป็นเหมือนใบการันตี ให้เรามา ซึ่งก็คือจะเป็นซองหนังของ Rolex นะคะ อันนี้ก็ เออเขาน่าจะรับประกันทั่วโลก แล้วก็ข้างหลังอันนี้ก็คือจะเป็นบอกตัว เอ่อ โมเดลกับตัวรุ่นเนาะ แล้ววันที่ไปซื้อเนี่ยก็คือว่าแบบ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด พอดี อย่างที่บอกว่าคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะ ให้มันเป็นเลขสวยพอดี แต่ว่าก็ดีใจมากที่ตอนนั้นคือแบบว่า เฮ้ย เข้าไปเป็นวันนี้พอดีเนาะ เพราะว่าตอนที่เข้าไปก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ พอ เฮ้ย วันที่ซื้อมา เฮ้ย มันเป็นวันที่เลขดีก็ดีใจเหมือนกัน แล้วก็นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค น่าจะครบแล้วคราวนี้ไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย